จุดเป้าประสงค์ของกองทัพที่ทำทุกอย่างเนี้ยเราทำเพื่อต้องการที่จะให้ประชาชนในชาติเนี่ยอยู่อย่างมีความสุข เราต้องเทิดทูนสามสถาบันหลักของชาติ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การที่ทุกคนไม่รู้จักทหารเลยแล้วมาเป็นทหารเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีด้วยซ้ำ
ประเทศชาตินั้นประกอบด้วยผืนแผ่นดินกับประชาชน และผืนแผ่นดินนั้นเป็นที่เกิดที่อาศัยที่อำนวยประโยชน์สุข ความมั่นคงร่มเย็นแก่ประชาชน ให้สามารถรวมกันอยู่เป็นปึกแผ่นเป็นชาติได้ ความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ จึงไม่ได้อยู่ที่การปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไว้ด้วยแสนยานุภาพเพียงอย่างเดียว หากจำเป็นที่ประชาชนจะต้องมีความวัฒนาผาสุกปราศจากทุกข์ยากเข็ญ ด้วยเหตุนี้เมื่อประชาชนมีความทุกข์ยากเดือดร้อนหรือประสบภัยพิบัติ ทหารจึงต้องถือเป็นภาระหน้าที่ที่จะต้องร่วมกันปฏิบัติช่วยเหลือให้ประชาชนเกิดความรู้สึกอุ่นใจ มั่นใจ และภูมิใจได้ว่า แผ่นดินไทยนั้นเป็นที่อยู่อาศัยอันประเสริฐสุดที่ทุกคนจะต้องร่วมกันรักษาหวงแหนไว้
ผมพันโทวันชนะสวัสดีผู้พันเบิร์ตครับ ปัจจุบันตอนนี้พี่รับตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่รองโฆษกกองทัพบกนะครับ
พันโทวันชนะสวัสดี ดำรงตำแหน่งรองโฆษกกองทัพบก และหัวหน้าปฏิบัติการจิตวิทยา
ในส่วนของกองทัพบกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นกลไกด้านความมั่นคงของรัฐบาล และก็พร้อมที่จะบูรณาการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันกับทุกภาคส่วนรวมถึงเหล่าทัพอื่นนะครับในกรอบของกระทรวงกลาโหม ภารกิจหน้าที่ของกองทัพเนี่ยเราจะมีการเตรียมกำลังกับการใช้กำลังนำไปซึ่งการตอบสนองภารกิจของกองทัพ เราก็ต้องมาดูว่าภารกิจของกองทัพในปัจจุบันนี้เนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองอย่างง่ายๆ ภารกิจที่หนึ่งก็คือเป็นภารกิจในการต่อสู้กับต่อต้านกับภัยคุกคามรูปแบบเดิม กับภารกิจที่สองคือต่อสู้และต่อต้านภัยคุกคามรูปแบบใหม่ รูปแบบเดิมที่เราพูดถึงนี่คือการปกป้องอธิปไตยของชาติ แต่รูปแบบใหม่เนี่ยซึ่งมีความสำคัญ นะครับก็คือในเรื่องของการต่อสู้กับภัยต่างๆที่จะบั่นทอนความเจริญของชาตินะครับเช่นเรื่องของภัยยาเสพติดภัยพิบัติอันเนื่องมาจากธรรมชาติแล้วก็อื่นๆภัยของความยากจนการแตกความสามัคคีเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่เพราะฉะนั้นกองทัพบกจะต้องเตรียมกำลังและใช้กำลังเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามสองรูปแบบนี้อันนี้คือภาพรวมกองทัพบกทั้งหมดครับ ลักษณะของงานของกองทัพบกเนี่ยนะครับเราทำเพื่อต้องการที่จะให้ประชาชนในชาติเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขและรู้สึกมั่นใจและอบอุ่นและปลอดภัยกับการใช้ชีวิตในประเทศชาติในขณะเดียวกันเนี่ยต้องสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นกับต่างประเทศเราต้องเทิดทูนสถาบันสามสถาบันหลักของชาติก็คือสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับในขณะที่เราต้องดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติเราก็ต้องให้ประชาชนเนี่ยมีจิตสำนึกในการที่ต้องรักชาติในส่วนของศาสนาเราจะมีหน้าที่ในการทำนุบำรุงศาสนาเราก็จะสนับสนุนส่งเสริมในการนับถือศาสนาทุกศาสนาที่อยู่ในประเทศชาติของเรานะครับส่วนที่สามคือสถาบันพระมหากษัตริย์ในช่วงที่ผ่านมาของประเทศชาติเราเนี่ยผ่านการศึกการสงครามพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ก็ใช้วิธีการรบนำมาซึ่งความผาสุกของประชาชนในชาติแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันนะครับใช้วิถีของการพัฒนาประเทศนำมาซึ่งความสุขของประชาชนเพราะฉะนั้นกองทัพก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งของพระมหากษัตริย์ในการพัฒนาประเทศงั้นบทบาทหน้าที่ของภารกิจของกองทัพบกจึงมีภารกิจหน้าที่เพิ่มเติมในการพัฒนาประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนอกเหนือจากการปกป้องอธิปไตยของชาติ ปัจจุบันนี้เนี่ยกองทัพบกเราเองเนี่ยพยายามจะพัฒนาในส่วนของกองทัพบกเนี่ยให้มีเป็นทหารสามมิติสามมิติในที่นี้หมายถึงหนึ่งเนี่ยมิติแรกคือการป้องกันอธิปไตยของชาติมิติที่สองคือรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศมิติที่สามคือในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนภายใต้กรอบของกองทัพบกคือฉลาดรอบรู้ทันสมัยมีวิสัยทัศน์
ยามศึกสงคราม ทหารมีหน้าที่สู้รบเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ แต่ในยามสงบศึก ทหารก็มีหน้าที่พัฒนาบ้านเมืองและช่วยเหลือประชาชน รวมถึงสร้างความสงบร่มเย็นให้เกิดขึ้นในแผ่นดิน ดังคำปฏิญาณของทหารข้อหนึ่งที่กล่าวว่า ข้าพเจ้าจักยอมตายเพื่ออิสรภาพและความสงบแห่งประเทศชาติ
ความรู้สึกของการเป็นทหารเนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นตอนช่วงมัธยมต้นแล้วก็เห็นจากการแนะแนวของ โรงเรียนรวมถึงพี่ๆที่เคยสอบได้จากโรงเรียนเตรียมทหารมาเล่าให้ฟังตอนแรกเข้ามาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้สึกว่าทหารเป็นอาชีพที่เหมาะกับตัวเองแต่พอเข้ามาเป็นแล้วเนี่ยได้เรียนรู้วิถีชีวิตไปจนกระทั่งถึงปัจจุบันรับราชการมาสิบห้าปีแล้วเนี่ยนะครับอาชีพทหารเนี่ยเป็นอาชีพที่เหมาะกับการดำเนินชีวิตของผมมากที่สุด อาชีพทหารเนี่ยต้นแบบของผมเนี่ยมีมีหลายท่านแม้กระทั่งตัวรุ่นน้องเองหลายๆคนก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตัวผมเองได้ซึ่งมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์คือทหารบกเนี่ยนะครับความหลากหลายของทหารบกอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือเรามีประกอบด้วยหลายเหล่า บางคนอาจจะเป็นเหล่าราบบางคนเป็นเหล่า ทหารสารวัตรบางคนเป็นเหล่า ทหารสรรพวุธเหล่าทหารม้าเหล่าทหารปืนใหญ่เหล่าทหารช่างเหล่าทหารสื่อสารเหล่าทหารขนส่งเหล่า แม้กระทั่งดุริยางค์เนี่ยก็ยังอยู่ในส่วนของกองทัพบกด้วยมันมันมีมันมีหลากหลายนะครับในความหลากหลายเหล่านี้เนี่ยมันเลยทำให้แต่ละคนจะมีวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันการดำเนินชีวิตจึงมีแบบอย่างหลายคนซึ่งผมเองเนี่ยไม่ได้ยึดติดกับคนใดคนหนึ่งเป็นหลักครับ ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่เติบโตมาที่จังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่เรียนอนุบาลหนึ่งนะครับจนถึงจบมัธยมศึกษาปีที่สี่ในปีแรกเนี่ยผมสอบปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สอบไม่ติดติดสำรองไปสอบปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ติดพอจบจากโรงเรียนเตรียมทหารเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้าก็จะเป็นเหมือนกับระดับมหาวิทยาลัยโรงเรียนร้อยเองเนี่ยมีการฝึกทางทหารที่เข้มข้นอยู่แล้วแต่เราก็จะมีการเรียนการสอนเหมือนมหาวิทยาลัยตามปกติด้วยนะครับมีเรียนวิศวะมีเรียนบริหารมีเรียนวิทยาศาสตร์มีเรียนคอมพิวเตอร์ตามเหมือนทั่วไปเลยพอจบจากโรงเรียนร้อยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผมก็เลือกรับราชการในเหล่าทหารม้าที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นทหารม้าที่พลรเก้าชายแดนสนามอยู่ที่ค่ายสุรศรี การปลูกฝังของโรงเรียนในร้อยเนี่ยจะปลูกฝังผ่านอุดมการณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพลงที่ร้องหรือแม้กระทั่งคำขวัญต่างๆที่ติดอยู่ตามขื่อคานตามผนังมันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างติดแล้วจะปลูกฝังเหล่านี้โดยที่นักเรียนในร้อยเนี่ยไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเริ่มซึมภาพเหล่านี้ไปและอีกอย่างหนึ่งที่แน่นอนเลยนะครับคือเราเองเนี่ยจะเป็นคนที่รักใน ระบบของทหารเมื่อเราถูกสั่งการให้เป็นภารกิจใดๆก็ตามแต่ปัจจุบันนี้นะครับกองทัพมีความอ่อนตัวที่สุดแล้วเป็นหน่วยงานหนึ่งที่สามารถปรับโครงสร้างของกองทัพแล้วเปลี่ยนแล้วลงไปปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีการส่งกำลังถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันเป็นระบบที่ถูกพัฒนามาตั้งแต่โบราณและจนถึงปัจจุบันจึงเป็นถือว่าเป็นความเป็นปึกแผ่นและมั่นคง สถาบันหนึ่ง ตอนเรียนเนี่ยเราจะได้เรียนรู้และประสบการณ์ของการทำงานเนี่ยน้อยหน่อยแต่ว่าการทำงานเนี่ยเราจะมาเจอชีวิตจริงเราจะต้องมาสัมผัสกับภารกิจจริงๆมากขึ้นแต่วิชาความรู้ที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภารกิจที่ผมภูมิใจที่ผ่านมาเนี่ยของผมที่สุดก็คือภารกิจของการช่วยเหลือประชาชนของกองทัพนะครับที่เราไปเข้าไปช่วยเหลือในทุกภารกิจเช่นน้ำท่วมไฟไหม้ชุมชนหรือเป็นกำลังหลักในการที่จะจัดงานพระราชพิธีต่างๆกองทัพก็พร้อมจะไปช่วยเหลือนี่คือเป็นภารกิจของการช่วยเหลือประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่ผมก็ยังภูมิใจอยู่นั่นก็คือภารกิจของการปกป้องอธิปไตยปัจจุบันนี้กองทัพบกมีกองกำลังตามแนวชายแดนทั่วประเทศเนี่ยเจ็ดกองกำลังจะดูแลในเรื่องของยาเสพติดแล้วก็การตัดไม้ทำลายป่ารวมถึงการผ่านเข้าออกของบุคคลตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพทุกคนที่เราสามารถทำให้งานการบูรณาการร่วมกันกับภาคส่วนอื่นๆเนี่ยมีความสำเร็จผลได้ ลักษณะของงานที่พี่ชอบเลยเนี่ยคือเรื่องของการฝึกคือชอบงานทางการฝึกของกองทัพบกยกตัวอย่างเช่นอย่างผมเป็นหน่วยทหารม้าเนี่ยนะครับผมลงไปฝึกในรูปแบบของหน่วยเนี่ยเราได้ดำเนินกลยุทธ์ของรถถังในการเข้าตีเรานั่งอยู่บนรถถังแล้วก็มีการสั่งยิงลูกกระสุนปืนออกจากรถถังไปอยู่เป้าหมายนะครับแล้วก็มีการเข้าตีของทหารเหล่าปืนใหญ่ยิงลูกกระสุนผ่านหัวดังปุ๊บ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 เราเห็นเลยอ่ะแล้วก็ลงไปต้มฐานม้าเข้าตีผ่านแนวออกตีพร้อมกันยิงคู่สัญญาณเข้าตีเวลากลางวันแบบนี้กลางคืนอีกแบบนึงแต่ทุกอย่างเนี่ยอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยจะเห็นได้ว่าเหล่านี้มันมันมีความสนุกสนานมีความท้าทายในการบังคับบัญชาหน่วยมีการจับเวลาว่าต้องผ่านแนวนี้กี่โมงมีการวางแผนในการบรรทุกมีการวางแผนในการใช้เสบียงอาหารที่อยู่บนบนหลังเราที่เราแบกเป้ไปเหล่านี้ถือว่ามันสนุกดีแล้วก็มันก็ท้าทาย ความรู้นั้นสำคัญแต่อุปนิสัยที่ดีนั้นสำคัญกว่าคือต้องการจะบอกว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องการเรียนแต่เราให้ความสำคัญกับในเรื่องของอุปนิสัยที่อยู่ร่วมกันกับคนรอบข้างเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าเรื่องของความรู้เพราะว่าคนเหล่านั้นจะช่วยเราในขณะเดียวกันเราก็จะช่วยเขาด้วยเหมือนกันนี่คือสิ่งที่ยึดถือมาตลอดครับ
ทหารมีหน้าที่สร้างความสงบและสันติภาพให้เกิดขึ้นกับโลก รวมถึงการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ได้รับความเดือดร้อนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น การทำงานของทหารหลาย ๆ แห่งในโลกได้สร้างแรงบันดาลใจและความประทับใจให้กับผู้คนที่ได้พบเห็นมาแล้วมากมาย
ถ้าเกิดพูดถึงการทำงานในส่วนของกองทัพบกผมอยากจะเริ่มอย่างนี้ครับว่าก็คือเรากำหนดให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งการพัฒนาการบริหารจัดการและการฝึกของกองทัพบกที่มุ่งไปสู่ผลสัมฤทธิ์ที่เน้นๆนะครับก็คือหนึ่งเราพยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบของการจัดการภายในให้มีความคล่องตัวให้มีสายงานบังคับบัญชาที่สะดวกสบายมากขึ้นให้มีความพร้อมและเรียบร้อยปลอดภัยพอนอกเหนือจากการบริหารการจัดการภายในของเราเองแล้วเนี่ยเมื่อเราต้องทำงานร่วมกันกับภาคส่วนอื่นๆเราจึงเร่งให้มีการประสานงานกับภาคส่วนอื่นๆให้มีความแนบแน่นมากขึ้นนี่แหละครับที่เราพูดถึงว่าการบริหารบูรณาการร่วมกันกับภาคส่วนอื่นๆเนี่ยมีความสำคัญ คุณสมบัติของทหารบกที่ดีนะครับหนึ่งก็ต้องมีความเสียสละความสุขส่วนตัวนะครับเพื่อความสุขส่วนรวมก่อน สองคือเขาจะต้องมีความสามารถในการที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างทันท่วงที และสามเนี่ยเป็นคนที่มีความทันสมัยในเรื่องของเทคโนโลยีและมีความทันสมัยในเรื่องของการดำเนินชีวิตเพื่อปรับเปลี่ยนให้เข้ากับรูปแบบของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ความสำเร็จของการดำเนินชีวิตแบบทหารเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันจะมีอยู่ทุกช่วงของการดำเนินชีวิตตอนที่เราเข้ามาเป็นทหารใหม่ๆมันจะมีความสำเร็จ ไปตามงานในหน้าที่ของตัวเองเสมอมีความพัฒนาความก้าวหน้าตามงานในหน้าที่นะครับตอนเราจบมาใหม่ๆเนี่ยเราเป็นผู้บังคับหมวดเราสามารถบังคับบัญชาในส่วนของระดับหมวดของเราได้ได้ดีเป็นที่รักของผู้ใต้บังคับบัญชาระดับหมวดนั่นก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ พอเราโตขึ้นมาหน่อยนึงเราก็ยังเป็นที่รักและที่เชื่อมั่นเชื่อถือของผู้ใต้บังคับบัญชาระดับที่ใหญ่ขึ้นภารกิจในการช่วยเหลือประชาชนอื่นๆเนี่ยมันก็จะตามมามันจะใหญ่ขึ้นตามหน่วยที่เรารับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จของงานในส่วนของคนที่ทำหน้าที่ในกองทัพบกเนี่ยมันจะสำเร็จเป็นขั้นๆตามตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง เราอาจจะยังไม่สามารถระบุได้ในตอนนี้ครับว่าตำแหน่งต่างๆในความก้าวหน้าของกองทัพเนี่ยมันคืออะไรบ้างเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ต้องการจะเป็นผู้นำสูงสุดของกองทัพแต่เพียงอย่างเดียวเขาต้องการภารกิจอื่นๆในการที่จะสนับสนุนกองทัพเช่นส่วนนี้เนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องการติดต่อสื่อสารเขาก็ต้องพยายามทำงานในส่วนหน้าที่ของเขาเนี่ยให้มีความสำเร็จส่วนนี้รับผิดชอบในเรื่องของการส่งกำลังบำรุงในเรื่องของกระสุน เขาก็จะทำหน้าที่ในการส่งกำลังบำรุงตรงส่วนนั้นให้ดีที่สุดงั้นแต่ละคนจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันผมแยกตามเหล่าเนี่ยมันก็เยอะแยะมากมาย เคล็ดลับในการประสบความสำเร็จในอาชีพของทหารเนี่ยผมว่ามันจะไม่แตกต่างจากอาชีพอื่นๆก็เลยต้องฝากรวมไปถึงทุกๆท่านนะครับในการปฏิบัติหน้าที่หรือการปฏิบัติงานของตัวท่านเองในอาชีพของท่านเนี่ยขอให้มีความมุ่งมั่น ในอาชีพของท่านในจุดมุ่งหมายปลายทางของอาชีพนั้นๆนะครับรวมถึงมีความรักในสถาบันของท่านอย่างจริงใจอย่างไม่มีข้อแม้เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านรู้สึกว่า ต่อต้านในระบบของมันเนี่ยท่านจะอยู่ในอาชีพนั้นไม่มีความสุข และก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพนั้น เพราะฉะนั้นขอให้รักในองค์กรของท่านนะครับ แต่พอภาพใหญ่เข้าไปเนี่ยนั่นหมายถึงประเทศชาติ ขอให้ท่านรักในประเทศชาติ ท่านก็จะอยู่อย่างมีความสุขในประเทศชาตินั้นนะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกับทุกอาชีพ มีความมุ่งมั่น มีความรักในอาชีพนั้น ก็จะสามารถทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ อายุงานของความเป็นทหารเนี่ยนะครับ เราแบ่งสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยถ้าเราบอกว่าเป็นทหารแบบอาชีพทหารเนี่ยคุณจะเกษียณอายุก็ต่อเมื่อคุณอายุ หกสิบ ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณเป็นทหาร เพราะ คุณเป็นทหารอาชีพ คุณจะต้องทำไปจนกระทั่งคุณจบชีวิตไปเลยอ่ะ เพราะทหารอาชีพเนี่ยมันอยู่ติดกับตัวคุณไป ไม่ว่าคุณจะเกษียณอายุไปแล้ว คุณก็ยังถือว่าเป็นทหารอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นทหารของชาติเนี่ยเป็นได้จนกระทั่งคุณเริ่มที่จะคิดเสียสละเพื่อประเทศชาติ จนกระทั่งคุณ เสียชีวิตไปจากประเทศนี้ อาชีพทุกอาชีพเนี่ยผมว่ามันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อเสียของทหารอย่างหนึ่งเนี่ยด้วยความที่เราจะต้องสละซึ่งความสุขส่วนตัวนะครับ เพื่อนำมาซึ่งความสุขส่วนรวมเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องอดทน แล้วก็เสียสละในเรื่องของเวลานะครับที่มีให้กับครอบครัวในบางครั้ง แล้วก็ อยากจะบอกว่า ถ้าหลายๆท่านต้องการที่จะมีรายได้ที่สูง อาจจะไม่สามารถจะเป็นทหารได้ เพราะว่า ทหารเนี่ยมันจะมีค่าตอบแทนของตัวทหารเองเนี่ยในลักษณะคืออยู่ได้อย่างเพียงพอ อยู่ได้แบบไม่ลำบาก แต่ไม่ถึงขนาดฟุ้งเฟ้อนะครับ เพราะนั้นคุณจะมีชีวิตที่พอเพียงนะครับ รวมถึงเวลาในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยบางทีมันไม่มันมันไม่เป็นเวลา คือไม่เฉพาะตัวทหารเอง ครอบครัวที่คุณจะต้องมีในอนาคตเนี่ยก็อาจจะต้องมีความเสียสละเพื่อให้คุณเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่ทางทหาร ใครก็ตามที่มีภรรยาหรือมีสามีเป็นทหารเนี่ยก็จะต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วย
ครับสวัสดีครับกับผมนักเรียนร้อยอนุพงษ์ผัดวังครับชั้นปีที่สี่หัวหน้านักเรียนร้อยครับโรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้าครับ คือตอนเป็นเด็กครับอายุประมาณห้าขวบตอนนั้นครับคือได้ดูโทรทัศน์ครับเห็นการสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ครับคือท่านทรงเครื่องแบบในชุดราชวัลลภครับแล้วก็ดูการสวนสนามดูมีความเข้มแข็งมากรู้สึกชอบครับเลยมีแรงบันดาลใจว่าอยากจะมาเป็นทหารครับเพราะว่าดูสง่างามครับ ชอบในเรื่องของการคุมกำลังครับฝึกให้กับทหารครับคือจากทหารที่ไม่เคยมีความรู้เรื่องทหารระบบทหารอะไรมาก่อนคืออยากจะฝึกพวกเขาให้ให้รู้ในเรื่องเหล่านั้นครับเพราะว่าจะเป็นการสร้างเสริมวินัยในตัวเขาไปด้วยครับ
ผมพันตรีกลยุทธ์พรหมรัตน์ตำแหน่งปัจจุบันอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าช่วยราชการฝ่ายยุทธการและการข่าวกรมนักเรียนร้อยรักษาพระองค์โรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้าครับ ปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับมีหลักสูตรเรียกว่าเป็นหลักสูตรสี่ปีนะครับโดยนักเรียนในร้อยเนี่ยจะเข้ารับการศึกษาเนี่ยออกเป็นกลุ่มสามกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือเป็นการศึกษาด้านวิชาการนะครับรับผิดชอบโดยส่วนการศึกษากลุ่มที่สองเป็นเรื่องของวิชาเสริมสร้างคุณลักษณะผู้นำนะครับรับผิดชอบโดยกรมนักเรียนร้อยรักษาพระองค์นะครับและกลุ่มที่สามก็คือวิชาทหารนะครับรับผิดชอบโดยส่วนวิชาทหารการศึกษานะครับนักเรียนในร้อยเนี่ยจะศึกษาออกเป็นสามกลุ่มสาขานะครับได้แก่วิศวกรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ปัจจุบันโรงเรียนร้อยเนี่ยเปิดสาขาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับสี่สาขาวิชาได้แก่วิศวกรรมเครื่องกล นะครับวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมอุตสาหการ แล้วก็วิศวกรรมไฟฟ้า ส่วนสาขาวิทยาศาสตร์บัณฑิต ได้แก่วิทยาการคอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเคมีประยุกต์ทางทหารนะครับ ส่วนสาขาสุดท้ายคือศิลปศาสตร์บัณฑิต เปิดสอนในสาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาครับ ความมุ่งหมายหลักๆของโรงเรียนร้อยจริงๆแล้วคือผลิตนายทหารสัญญาบัตรให้กับกองทัพบกนะครับดังนั้นนักเรียนนายร้อยเมื่อจบการศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับจะได้รับการแต่งตั้งยศเป็นว่าที่ร้อยตรีนะครับและก็บรรจุในสิบเอ็ดเหล่านะครับของทบนะครับในในกองทัพบกครับ
ครับในชั้นปีที่หนึ่งก็จะเป็นวิชาเรียนรวมครับก็จะมีวิชาแคลคูลัสครับวิชาฟิสิกส์เคมีครับด้านภาษาก็จะเป็นวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษครับในเรื่องของวิชาสังคมก็จะเป็นวิชากฎหมายครับในส่วนอื่นก็จะเป็นวิชาวิชาทหารครับสุดท้ายก็คือจากกองพละศึกษาก็จะเรียนวิชาพละครับก็จะมีกรีฑาครับ ว่ายน้ำยิมนาสติกแล้วก็ยูโดครับแล้วก็เมื่อเรียนทุกอย่างแล้วเราก็จะสอบเป็นภาพรวมครับซึ่งตั้งแต่ชั้นปีที่สองถึงชั้นปีที่สี่ก็จะเป็นวิชาสาม สามด้านครับคือด้านของวิศวกรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็อันดับสุดท้ายคือเรื่องของสังคมศาสตร์ครับก็สมมุติว่าจบชั้นปีที่สี่ในเรื่องของสาขาวิศวกรรมอุตสาหการก็จะได้ปริญญาบัตรครับเป็นปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมอุตสาหการซึ่งเราสามารถนำปริญญาเหล่านี้ไปไปต่อยอดในการเรียนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยข้างนอกได้ครับถ้าเราต้องการที่จะหาความรู้เพิ่มเติมไปพัฒนาหน่วยครับ ก็สามารถทำได้ครับ
ครับในส่วนของคุณสมบัติผู้ที่เข้ารับการสอบนะครับเรื่องเกรดเฉลี่ยเนี่ยเราไม่ได้ระบุไว้นะครับในเรื่องของคุณสมบัติผู้เข้าสอบแต่ว่าในรายวิชาที่จะทำการสอบเนี่ยก็จะมีอยู่สี่วิชาหลักนะครับได้แก่วิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยและสังคมนะครับนับเป็นวิชาเดียวกันนะครับโดยมีข้อที่สำคัญก็คือว่าคะแนนสอบของวิชาภาษาอังกฤษนะครับจะต้องเกินร้อยละสามสิบหากทำได้น้อยกว่าร้อยละสามสิบนะครับก็ถือว่าไม่ผ่านการสอบรอบแรกเลย รอบสองของเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการทดสอบสุขภาพจิตนะครับการวัดการทดสอบวิภาวะวิสัยนะครับก็คือการวัดในเรื่องของทัศนคติแนวความคิดการตรวจร่างกายนะครับการเอ็กซเรย์อันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการทางการแพทย์อันที่สองคือในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์นะครับท่วงทีวาจาและความเหมาะสมและสุดท้ายนะครับเราจะมีการทดสอบพละศึกษาแบ่งออกเป็นแปดสถานี หนึ่ง ดึงข้อ สอง การวิ่งกลับตัว สาม การ ลุกลุกนั่งนะครับหรือที่เราเรียกว่าซิทอัพนั่นแหละนะครับ สี่ ความอ่อนตัวของร่างกายนะครับ ห้า การยืนกระโดดไกล หก การวิ่งระยะทาง ห้าสิบ เมตร นะครับ เจ็ด การวิ่งระยะทาง หนึ่งพัน เมตร และ แปด การว่ายน้ำ ห้าสิบ เมตรซึ่งในการทดสอบร่างกายที่สำคัญก็คือการว่ายน้ำ ห้าสิบ เมตรจะต้องผ่าน นะครับหากใครไม่ผ่านให้แก้ตัวได้หนึ่งครั้งนะครับให้แก้ตัวได้หนึ่งครั้งแต่ถ้าไม่ผ่านเลยก็ถือว่าตกการทดสอบร่างกายเลยครับ
สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาด้านการเป็นทหาร สถาบันที่เปิดสอนมีดังต่อไปนี้ครับ นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอบเข้าศึกษาต่อโรงเรียนเตรียมทหารเป็นเวลาสามปี จากนั้นแยกเรียนตามเหล่าเป็นเวลาสี่ปี ทหารบก โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ทหารเรือ โรงเรียนในเรือ ทหารอากาศ โรงเรียนในเรืออากาศ ตำรวจ โรงเรียนในร้อยตำรวจ สำหรับนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือเทียบเท่า สอบเข้าศึกษาต่อโรงเรียนนายสิบทหารบก โดยจะทำการฝึกและศึกษาวิชาทหารเป็นเวลาหนึ่งปี จึงจะสามารถออกมารับราชการทหารในยศสิบตรีประจำการในสังกัดกองทัพบกได้ นอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลสถาบันต่างๆที่เปิดสอนได้จากเว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญาครับ
การที่จะมาเป็นทหารเราต้องมีอันดับแรกก็คือเราต้องมีใจรักครับคือเราต้องมีความเสียสละครับอย่างน้อยเรื่องของเวลาครับเวลากับบางภารกิจซึ่งเป็นเหมือนภารกิจระดับชาติครับซึ่งตัวเราเองเข้าใจไม่พอครับครอบครัวเราคนรักเราก็ต้องเข้าใจในบทบาทของเราด้วยครับ
สำหรับคนที่จบม สาม ไปแล้วเนี่ยนะครับต้องการที่จะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร เพราะว่าต้องการที่ให้ทุกคนเนี่ยมาจบจากโรงเรียนนายร้อยแล้วก็มาเป็นนายทหารโดยตรงเนี่ยนะครับสิ่งที่น้องควรจะทำสองส่วนก็คือ หนึ่ง เตรียมตัวในเรื่องของวิชาการ ก็คืออ่านหนังสือในช่วงวิชาความรู้ของม หนึ่ง ม สอง ม สาม แล้วก็ศึกษาดูว่าข้อสอบที่เขาใช้สอบเนี่ยมันมีแนวข้อสอบอย่างไร อันนี้คือการเตรียมการในเรื่องของวิชาการนะครับแล้วก็ลองทำข้อสอบเก่าๆดู ขยันอ่านหนังสือนะครับนี่คือของวิชาการ ส่วนที่สองคือส่วนของร่างกายก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็อย่าคืออ่านหนังสือเยอะได้แต่ว่าต้องระวังเรื่องสายตาด้วยนะครับอันนี้คือสองส่วนที่ฝากไว้
มีความภูมิใจที่ได้แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับเพราะว่าที่นี่คือกรมนักเรียนร้อยรักษาพระองค์ครับภูมิใจที่นำความรู้ทั้งหมดที่ได้ปลูกฝังแล้วได้เรียนมาจากที่นี่ไปอย่างน้อยก็ไปอบรมครับอบรมพวกที่เป็นทหารที่เขายังไม่รู้อะไรแล้วเขาต้องมารับใช้ชาติครับแล้วก็หน่วยของเราที่เราต้องพัฒนาไปสำคัญที่สุดคือประเทศชาติครับ
ความภูมิใจในการที่ได้เป็นข้าราชการทหารในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รับราชการสนองพระเดชพระคุณนะครับ และก็ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ไปมีความรับผิดชอบต่อประชาชนนะครับ ต่อแผ่นดินในอนาคตเนี่ยถือว่าเป็นความภูมิใจที่สุดนะครับที่ได้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้ครับ
ในส่วนของความสุขของทหารทุกคนเนี่ยก็คือเราต้องการให้องค์กรของกองทัพบกทั้งกองทัพเนี่ยนะครับเป็นที่เชื่อถือแล้วก็เชื่อมั่นของประชาชนอยากให้ประชาชนรู้สึกได้ว่าทหารเนี่ยสามารถเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้ในทุกโอกาสแต่ในความสุขของตัวบุคคลที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเสมอคือว่าเราได้ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขสนุกสนานกับรุ่นพี่เพื่อนน้องผู้ใต้บังคับบัญชามีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันในการดำเนินชีวิตในแต่ละครั้งในแต่ละภารกิจเวลาผิดพลาดเนี่ยเราก็ช่วยเหลือกันเวลาเราประสบความสำเร็จเราก็ให้กำลังใจกันเราถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ความสุขระหว่างการทำงาน
ทหารเป็นอาชีพที่ต้องมีความเสียสละ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไม่ให้ผู้ใดมารุกรานและดำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติทั้งสามสถาบันคือ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การเป็นทหารที่ดีนั้นต้องมีทั้งความอดทน มีระเบียบวินัย มีความกล้าหาญ และพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างประชาชน เพื่อสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นในแผ่นดิน